สนับสนุนความบันเทิงโดย แค่ให้ขมิ้นลดผดผื่นที่เกิดจากความเปียกชื้น แนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญผ่านการไว้วางใจโดยคุณแม่
คาราบาวระดมทุนจัดคอนเสิร์ตใหญ่ที่พม่าช่วยซีเกม เทียรี่ปัดเล่นเส้นฝากเจสซี่แจ้งเกิดวงการ และดิวเปลี่ยนสเปคหันคบคนนอกวงการขอปิดปากไม่เรียกใครแฟน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันพฤหัสบดีที่ 14 ตุลาคมนะคะมาต่อกันที่เรื่องราวของคอนเสิร์ตกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางมูลนิธิคาราบาวค่ะ เขาก็นำทีมศิลปินวงคาราบาวแบบเต็มวงเลยนะ บินลัดฟ้าค่ะ ไปจัดคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่านั่นเอง เพื่อที่จะสนับสนุนช่วยระดมทุนจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 27 นะคะ ซึ่งทางมูลนิธิคาราบาวเนี่ยก็มอบเงินสนับสนุนเป็นจำนวนเงินถึง 1 ล้านบาท หรือว่า 32 ล้านจาร์ดเพื่อให้กับคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม ที่จะจัดขึ้นณกรุงเนปิดอว์ในเดือนธันวาคมนี้เองนะคะ ซึ่งทางคาราบาวบอกเลยว่าขนเพลงไปเล่นทั้งหมดเนี่ย 24 เพลง แล้วก็ครั้งนี้ถือเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเลยนะที่จัดที่พม่านะคะ แล้วก็บอกเลยว่าครั้งนี้เหมือนกับว่ายินดีมากเลย เพราะว่าไทยกับพม่าเองก็หมายเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่คบหากันมาอย่างยาวนาน แล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์อันดีด้วยนะคะน้าแอดบอกค่ะบอกว่าในพม่าเนี่ยเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากอยู่เลยนะ แล้วก็สัญญาว่าถ้าเกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี จะมาเล่นอีกแน่นอน แล้วคุณผู้ชมค่ะตามภาพที่เห็นเลยว่าโอ้โหแฟนเพลงชาวพม่าล้นหลาม
โอ้โหคนเยอะครับ
คือบอกก่อนว่าเขาอาจจะฟังแบบว่าเนื้อเพลงไทยแบบบางทีก็แปลได้มั่งไม่ได้มั่ง
อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่ว่าใจมาเต็มร้อยค่ะ แล้วก็สนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ เป็นการจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกของคาราบาวที่พม่าที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย แล้วเพลงที่เล่นเป็นเพลงแรกก็คือมนต์เพลงคาราบาวนั่นเอง โอ้โห บรรยากาศเป็นแบบนี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากน้าแอดคาราบาวกันดีกว่าส่งตรงจากพม่ามาเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ทางคาราบาวนะครับ ภายใต้การนำของมูลนิธิ ที่ คาราบาวนะครับได้ประสานกับทาง รัฐบาลพม่าแล้วก็ได้มาจัดคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรก
อืม
เพื่อที่จะ ระดมทุนให้กับ ซีเกมที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมที่ทางเมียนมานี่เป็นเจ้าภาพนะครับ
ไม่ทันแล้ว
เป็นการร่วมมือกัน เท่าที่ผมทราบนะครับเขานิยมมากนะครับ ในพม่าเขาก็นิยมฟังเพลงคาราบาว
มีเพลงพิเศษอะไรไหมครับมาฝากแฟนๆชาวพม่าครับ
ก็คงจะเป็นเพลงคาราบาวที่ฮิต ที่ฟังได้ทั้งสองประเภท
อืม
นะครับในบรรยากาศแบบนี้นะ ที่ควรจะเลือกสรรเพลงที่เหมาะสมหน่อย ครับอย่าง Made in Thailand นี่เราก็จะเล่นแต่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ คนพม่าก็ชอบ
อืม
ถ้าเกิดการแสดงครั้งนี้ได้รับการตอบรับดีครั้งหน้า
มาอีก
พี่แอด
มาแน่นอนแล้วครับ
นะคะและเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเล่นคอนเสิร์ตแต่ว่าคอนเสิร์ตอย่างที่เห็นเลยผ่านไปด้วยดีเพราะฉะนั้นสงสัยจะได้ไปเล่นอีกหลายครั้งแน่นอนนะคะ
แอดก็บอก ครับผม ได้ไปอีกแน่นอนนะครับผม โอเคครับในงานเดียวกันนี้เองเนี่ยนะครับเราก็ได้สัมภาษณ์กับพี่เทอรี่เมฆวัฒนาด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกวงคาราบาวนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างหนุ่มเจสซี่ก็เป็นหนุ่มเซอร์สุดแนวที่มีใจรักเสียงเพลง
ค่ะ ค่ะ หล่อด้วย
และชอบใช่ครับและชอบเล่นดนตรีเหมือนกับคุณพ่อแถมยังมาเอาดีทางด้านการแสดงอีกด้วยนะครับเรียกว่าลูกไม้เนี่ยหล่นไม่ไกลต้นจริง ๆ เลยนะครับแต่ก็มีข่าวเมาส์มานะครับว่าคุณพ่อเทอรี่เนี่ยผลักดันลูกชายให้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับจนมีข่าวลือว่าแอบมีเส้นสายฝากลูกชายให้กับผู้ใหญ่เพื่อให้ลูกเนี่ยได้อยู่ในวงการนั่นเองนะครับ
ค่ะ หรอ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เขาบอกว่าลูกชายตอนนี้เนื้อหอมมากๆพอถามกับคุณพ่อเทอรี่ก็ยิ้มเลยนะครับก็บอกว่าเป็นธรรมดาของหนุ่มวัยรุ่นนั่นเองนะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้เจ้าชู้จะเลยลอยตามคุณพ่อนะ
ค่ะ นะ เออก็คุณพ่อก็ไม่เจ้าชู้น่ารักจังน้องเจสซี่
เป็นอย่างนั้นไปนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต้องไปฟังจากพี่เทอรี่กันครับ
ค่ะ
พี่ครับเห็นว่าตอนนี้ภูมิใจในตัวลูกชายมากๆเลยทั้งผลงานทั้งอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับชื่นใจ
ก็ชื่นใจครับ เพราะว่าเขาก็คงจะมีสายเลือดด้วย
ครับ
อืม
ในเรื่องการแสดงแล้วก็สำหรับเรื่องดนตรีเนี่ย ผมสอนก็ตั้งแต่อายุ13 เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะเล่นกีตาร์ได้
ครับ
อาจจะดีกว่าผมด้วยซ้ำแล้วก็แต่งเพลงเองแล้ว
เออ
แต่งเองด้วยแล้วก็คิดว่าอีกไม่นานคงจะออก
มีผลักดันอะไรน้องบ้างไหมครับในการเข้าวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ความจริงแล้วเขาตอนเขาไปสมัครน้องใหม่เนี่ยเขาไปแข่งกันเอง 3,000 กว่าคนไม่ได้เซ็นนะ
เออ เออ
เขาได้เอง
เออ
ไม่ได้แบบว่าน้องไม่ได้เอาบันไดเราไต่
ดูข่าวเหมือนกันพี่ว่าตอนนั้นมี
ไม่มี
เต้าอะไรอย่างงี้อืม
การประกวดความสามารถเข้าไปช่วงนั้น
ไม่มีไม่มีไม่มีครับเขาได้เอง
อืม มีสาวเข้ามาแบบว่าแวะเวียนมาหาลูกชายเราเยอะไหมครับ
ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็ต้องปล่อยให้เขาเลือกของเขาเองถ้าเขาจะเลือกที่จะรักใครเขาต้องเลือกเอง
อืม อืม
ไม่ใช่แบบ ละครโบราณที่แบบพ่อแม่มากีดกันเขาไม่เจ้าชู้
เนื้อหอมเหมือนกัน
ผมไม่ได้เจ้าชู้นะ
เนื้อหอมเนื้อหอม
ผมไม่ได้เจ้าชู้
เรียกว่าเนื้อหอม
เนื้อหอม
เฮ้ยผม ไม่โสดไง แล้วทำอะไรก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะ
เออ
แหมมาพูดถึงเรื่องเจ้าชู้แล้วดูแอบเขินๆเหมือนกันนะครับสำหรับคุณพ่อเทียรี่เนี่ยนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ผลักดันแต่อย่างไรลูกชายเนี่ยฝีมือดีมากๆมีฝีไม้ลายมือ
นะ อ๋อ นะ จริงหน้าตาก็ดีฝีมือก็ดีไม่ต้องผลักดันหรอก
เขาบอกว่าเผลอๆเนี่ยกีตาร์เนี่ยอาจจะเล่นเก่งกว่าตัวเองด้วยตอนนี้นะครับประมาณนั้นนั่นเองโอเคครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราทุกคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ล้านปวดนั้นเป็นล้านรู้ หรือเปล่าไม่เคยจะชินอย่างที่เข้าใจ ไม่รู้จะทนได้นานหรือเปล่าดื่มน้ำตาเป็นประจำ สักวันหนึ่ คงหมดแรงรักเธอ ก็ไม่รู้ต้องทนอีกนานอีกนานอีกนานไหมเธอจะนานกว่านี้คงไม่ไหว เคยจะชินอย่างที่เข้าใจ ไม่รู้จะทน